สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านสร้างใหม่ เป็นบ้านสองชั้นสไตล์มินิมอลนะคะ ทำเลตั้งอยู่ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ อยู่โซน 89 พลาซ่าค่ะ ด้านหน้าจอดรถได้สองคันนะคะ สร้างบนเนื้อที่โฉนด สี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน สองร้อยสิบ ตารางเมตรค่ะ ห้องโถงกลางดีไซน์โปร่งนะคะ เพดานสูง ในตัวบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ มีมุมนั่งเล่นริมหน้าต่างนะคะ มีเคาน์เตอร์บาร์ มีห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะ ซึ่งมีทางออกเชื่อมออกทางด้านหน้าบ้าน ตรงข้างโรงจอดรถค่ะ ตัวบ้านเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เน้นโทนสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกโล่งสบายนะคะ ตัวบ้านสร้างเต็มพื้นที่ค่ะ ล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ โซนหลังบ้านนะคะ มีพื้นที่จัดเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ เป็นชานระเบียงนะคะ ที่ตั้งหลังนี้นะคะ ห่างจากตลาดหนองหอย สาม กิโล ห่างโรงเรียนวารี สาม กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สิบห้า กิโล การเดินทางสะดวกนะคะ ใกล้ตัวเมือง โซนหน้าบ้านมีมุมระเบียงดาดฟ้านะคะ ตรงนี้สามารถตั้งทำเป็นสวนหย่อมทำเป็นมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือได้ค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ หากใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัย หรือบ้านที่สามารถปล่อยเช่าทำ Airbnb ได้นะคะ ปล่อยเช่ารายเดือนรายปีได้ ทำเลใกล้ตัวเมืองใกล้สนามบินนะคะ หลังนี้แนะนำค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ